สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับและนี่คือ
แล้วก็พี่โก้แอดโก้บนบ้าภาษาหนัง
ครับ
<laughs> สวัสดีฮะ
ก็เราก็มาเจอกันนานๆเจอกันครั้งหนึ่ง
แต่พอพี่โอชวนปุ๊บรีบมาเลยไม่ปฏิเสธทันทีเลยถ้าเวลามันได้
ฮะ ฮะ วันนี้เรามาดูหนังอินเดียกันครับ
ชื่อยาวมากเลยพี่จำได้ไหม
ชื่อ Vicky Vidya Ka Woh Wala Video
<laughs> ผมจำได้แค่ไอ้สองคำแรกนะมันก็คือชื่อตัวละครพอดีวิกกี้กับวิทยาใช่
ฮะ ฮะวิกกี้กับวิทยา ครับวิกกี้นำแสดงโดยราชกุมารราโอนะครับก็ราชกุมารราโอ นะถ้าออกเสียงคือภาษาบาลีสันสกฤตนี่ก็ไทยเรารับจากอินเดียมาใช้อยู่แล้วใช่ไหมชื่อของตัวละครเนี้ยชื่อของพระเอกคนเนี้ยเราก็ออกเสียงได้ว่าราชกุมารไปเลยนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นพระเอกที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เล่นหนังดังๆเยอะเลย
ราโอ ก็ครั้งที่แล้วพี่ โอเพิ่งมาดูล่าสุดไหมได้ดูกับพี่โก้ดูกับน้องนายนะครับเรื่องสตรีเป็นหนังผี
ภาคสอง ภาคสองเนี่ยโอเค
ใช่ครับเป็นหนังผีแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นหนังมนุษย์ป่าป่าเรื่องเบดียา นะครับส่วนพี่โก้ก็ดูเรื่องอะไรนะสีการใน
อืม สีคาใน ในนอฟอร์
ครับพูดได้คนละเรื่องคนละเรื่อง
<laughs> เอาพูดได้ <laughs> โอเคฮะ
<laughs> แต่วันนี้เราจะมาแนะนำ หนังอินเดียที่ฉายในโรงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับมีฉายที่สุขุมวิท
แล้วก็รัชโยธิน
รัชโยธินพระราม 3 เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูในแอปของเมเจอร์เองแต่ว่าจะมาแนะนำว่าเรื่องนี้สนุกถูกใจเรามากครับดีมากอย่าไปเชื่อ
อ่า หัวเราะกระทืบลง
คะแนน
<laughs> หัวเราะกระทืบเท้า
ใน IMDb ได้น้อยมากได้
เมื่อ
5.5 เองโดยเฉลี่ย
แต่ก็แต่จากแค่คนแค่500กว่าคนนะอาจจะขึ้นอีกก็ได้นะไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าเราเจอหนังอินเดียดีๆหลายเรื่องที่คะแนนต่ำมากๆ
เออ <laughs> แต่สนุก
แต่เราชอบมากๆแล้วดังนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะว่าใครเขาเป็นคนมาโหวต
เราชอบมากๆอืม
เป็นคนที่เทคะแนนมาจากฝั่งไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะมองข้ามคะแนนของคนอื่นไปนะครับพี่โอบอกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบว่าไม่แน่ใจหนังเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูว่าเราจะชอบไม่ชอบอย่างไรพี่โอบอกตอนนี้ได้ถ้าเกิดอยากจะรีบปิดคลิปพี่โอบอกเลยว่าพี่โอให้เรื่องนี้8
ครับ <laughs> คะแนน
เต็ม 10เลยครับ
ส่วนพี่ส่วนผมบอกแล้วผมไม่ค่อยคะแนนแต่จะบอกชอบหรือไม่ชอบรู้นี่ผมไม่ชอบชอบแบบสองนิ้วเลย
ถ้าชอบ 2นิ้วนี่ก็น่าจะอยู่ที่
ชอบสองนิ้ว
8-90 เลยนะครับ
<laughs> ก็ถูทำอัพ
ก็เฉลี่ยแล้วเราให้ผ่านอย่างดีด้วยนะครับก็พระเอกก็แสดงบทกวนๆน่ารักน่ารักเหมือนเดิมแต่พอจริงจังซีเรียสเนี่ยเขาก็ทำได้ดีเหมือนเดิมครับ
ใช่ เพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยเขาเล่นหนังมาทุกแนวเลยนะหนังผีเขาก็เล่นหนังแอคชั่นเขาก็เล่นหนังดราม่าเขาก็เล่นอย่างที่ล่าสุดที่ผมดูสี่คานนี่คือดราม่าเล่นเป็นคนตาบอดได้แบบเนียนกริบเพราะฉะนั้นเรื่องการแสดงเนี่ยผ่านเลย
ครับ แล้วเรื่องนี้หนังเป็นประเภทไหน
แล้วนี่ตลกนี่ตลก <laughs> แล้วเป็นตลกที่แบบ
<laughs> มันมีมากกว่าตลก
ไม่ใช่แค่ ตลกแบบตัวละครทุกตัวมันเฮ้ยมันเล่นตลกกันได้แบบหนังอินเดียมันหนังตลกที่แบบลื่นไหลอ่ะบางทีไม่แน่ใจว่าตามบทเป๊ะๆเปล่าเพราะเขาพูดมาเหมือนกับเขาพูดออกมาจากตัวเขาเองอ่ะแล้วมันลื่นไหล ลื่นไหลกับสถานการณ์ไปเลยคือเหมือนกับอารมณ์ประมาณเหมือนตลกบ้านเราที่เล่นเล่นตามบทเป๊ะเสร็จแล้วต้องมีตบเล่นต่อบทเป๊ะแล้วต้องมีตบมันเหมือนกับดูเหมือนดูหนังพันธมิตรที่เหมือนมีภาคนอกบทอ่ะแต่นี่คือเขาเล่นจริงๆเขาเล่นตามบทจริงๆแต่เขาก็จะมีตบตบตบตลอดซึ่งมันดูแล้วเออก็เพลินดีลื่นไหลดี
ครับ ครับ แล้ว สิ่งที่พี่โอชอบจากหนังตลกของอินเดียนะคือว่ามันมีเนื้อหาสาระมากกว่าตลก
อืมอืม มันไม่ได้ตลกแบบเลอะเทอะ
ครับมันมีจุดประสงค์มันมีเนื้อเรื่องที่สำคัญเป็นเนื้อเรื่องที่ใหญ่หลายๆเรื่อง
ใช่ เส้นเรื่องที่ดีด้วย
หลายๆเรื่องที่ดูมาเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีตอนแรกคิดว่าจะไม่ดีตอนแรกนึกว่าไร้สาระนึกว่าแค่
ตอนแรก
ถ้าว่ากันตามเรื่องย่อก่อนแล้วกัน
ว่าตามเรื่องย่อเอาผมเล่าไหมฮะ
ก็ ได้
<laughs> ได้นะฮะเรื่องคือพระเอกเนี่ยเขาเป็นศิลปินแฮนนาป่ะไม่รู้ออกเสียงถูกที่ว่าวาดมือ
เรื่องย่อ ฮะ แฮนก็ hand ก็มืออะไรนะ
วาดแฮนนาแฮนนาวาดมือวาดอะไรในงานแต่งงาน
วาดมือ เราจะเคยเห็นนะว่าผู้หญิงแต่งอินเดียชุดสารีสวยๆแล้วก็มือเนี่ยจะลายพร้อยเป็นลายลวดลายสวยงาม
ในงานแต่งงาน ใช่ใช่เขาเรียกวาดแฮนนาอันน่ะพระเอกเป็นศิลปินแฮนนาส่วนนางเอกอ่ะเป็นหมอเป็น
เนี่ยแหละ ครับ นางเอกเป็นชั้นสูง
ชั้นสูงกว่า
พระเอกเป็นชั้นล่าง
แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้เทคนิคบางอย่างที่จริงๆแล้วตอนเริ่มเรื่องอ่ะจะไม่ได้แต่งงานกับพระเอกด้วยซ้ำแต่พระเอกก็สามารถทำให้ได้แต่งงานกับตัวเขาได้
ครับ มันตลกตั้งแต่ตรงนี้เลยแหละตลกตั้งแต่ว่าอยู่ดีๆก็แต่งงานกันได้ด้วย
มันตลกแหละ มันจะมี เริ่มเรื่องมาก็แต่งงานเลยมันอยู่มีเส้นบางๆขั้นอยู่คุยพี่โอในโรงว่าไอ้กันล่อนกับฉลาดเนี่ยมันมีเส้นบางๆขั้นอยู่นะพระเอกนี่ไม่แน่ใจว่าเขากะล่อนหรือฉลาดแต่สุดท้ายก็ได้แต่งงานกันแต่เนี่ยพอแต่งงานกันเสร็จไปฮันนีมูน
<laughs> ครับ เก่งจริง ครับ อ่า
ทั้งที่ครอบครัวเขาสั่งให้ไปฮันนีมูนอีกที่หนึ่ง
นี่คือชื่อเรื่องล่ะ
ชื่อเรื่องไปฮันนีมูนอีกที่หนึ่งแต่ความกระล่อนของพระเอกเนี่ยพานางเอกไปฮันนีมูนอีกที่หนึ่งที่ดูแล้วมันเหมือนในหนังเรื่องแมกกาดอนอะแมกกาออนหรืออะไรสักอย่างที่ว่า
อ่า ครับ อืม
ไปในที่ที่เหมือนคล้ายๆพัทยาบ้านเราอะมันจะค่อนข้าง
ผิดที่ผิดทางนะประมาณนั้น
เออมันจะไม่มันจะเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยว
แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมา
มันเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวเหมือนของฝรั่งมันจะมีวัฒนธรรมแบบฝรั่งที่ต้องถ่ายรูปบันทึกภาพ
ครับ
ความรักของเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
ครับ
พระเอกของเราก็เลยชวนนางเอกของเรา
มันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งที่อาจจะขัดแย้งกับวัฒนธรรมของอินเดีย
อ่า แต่อารมณ์มันพาไป
นะครับ ก็คือว่า
บรรยากาศมันพาไป
บันทึกภาพลับเฉพาะ คู่สามีภรรยาของเรานะฮะ
ในหนังใช้คำว่าคืนวันแต่งงาน
อ่าฮะ
<laughs> มันก็คือทำวิดีโอคืนวันแต่งงานทีเนี้ยโอเคมันสนุกตรงนั้นมันสนุกตอนทำแต่สุดท้ายผลที่ตามมาอันนี้ไม่เล่าแล้วกันผลที่ตามมานี่ฮะคือหนังทั้งเรื่องเลยว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้บันทึกลับที่เป็นบันทึกคืนวันแต่งงานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นถ้ามันหลุดออกไป
ครับ อ่า ครับ
<laughs> นี่นะ
สิ่งที่เป็นปัญหาที่คุณผู้ชมหรือว่าคนทั่วโลกอาจจะไม่เห็นว่าเป็นปัญหาก็ในเมื่อสองคนนี้แต่งงานกันแล้ว
ใช่
สองคนนี้แต่งงานกันแล้วจะมีเทปลับเฉพาะไงมันไม่ได้ผิดศีลธรรมไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ว่าเรื่องนี้เขาย้อนให้กลับไปเกิดขึ้นในปี 1977 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมของอินเดียน่าจะยังเข้มงวดมากคือสิ่งเร้นลับของผู้หญิงไม่ควรจะเปิดเผยในที่สาธารณะ
จริงๆวัฒนธรรมของอินเดียเขาก็ค่อนข้างจะห่วงเรื่องอย่างเงี้ยอยู่แล้วสังเกตจากหนังเขาไม่มี
จะ ฮะแต่นี้เขาตั้งใจว่าจะเก็บไว้ดูกันเองตามลำพัง
สองคน ก็คงไม่เป็นไรหรอกเริ่มมีหัวก้าวหน้า
นะครับแต่เมื่อ ไอเนี่ยซีดีสมัยนั้นยังไร้เป็นซีดีอยู่ไง
ใช่
ซีดีนี้มันหลุดออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องตามหากันให้วุ่นวายแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องแค่นี้เนี่ยหนังมันก็จะเบามากเลย
ตอนแรกก็คิดว่าแค่นี้นะ
ก็ คิดว่าแค่นี้จริงๆคิดว่าแค่นี้ก็คือแบบว่า
แค่นี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหนังฝรั่งเรื่องโรดทริปอะไรที่ว่าตามล่าหาเทปลับ
หานู่น Hangover อะไรพวกนี้แบบว่าเกิด
อะไรเงี้ยตามห้าเออใช่ใช่เหมือนกันนะ
เห ตุอะไรเล็กน้อยแล้วก็ต้องไปตามที่ต้นตอตามเหมือนกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่ต้องตามหาได้นี่เขาต้องตามหาซีดีซึ่งเป็นภาพลับของเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดประเพณีอะไรเลยแต่ว่ามันเป็นสมัยโบราณนะแล้วก็เป็นวัฒนเป็นเรื่องของผู้หญิงอินเดียที่ต้องห่วงตัวไม่งั้นมันเสียศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ต้องเอาคืนกลับมาให้ได้ อืม
เรื่องถึงเหมาะที่กลับให้ไปการย้อนยุคแล้วย้อนยุคนี้ก็ยังดีคือเรื่องการสื่อสารมันก็ยากลำบากนะครับก็คือเป็นการแต่งเรื่องที่ดีมาก
ใช่ใช่ฮะ ชอบที่ตอนเปิดเรื่องฮะไปรษณีย์มาส่งข่าวการตายของญาติของใครสักคนแล้วมันน้องเสียใจจนคนที่เขารู้ข่าวนี่จริงๆเฮ้ยมันตายตั้งแต่ปีที่แล้ว
มัน <laughs> เป็นความล่าช้าของการสื่อสาร
<laughs> ความล่าช้าของการสื่อสารของยุคนั้นจริงๆกฎหมายกว่าจะเออเรื่องนี้รู้สึกจะถ่ายแถวแถวอินเดียเหนือทางตอนเหนือนะฮะบรรยากาศจะเป็น
ครับ อุตรประเทศ
อ่าใช่คืออินเดียตอนเหนือ
อุตรประเทศ แล้วก็ชื่อเมืองริสิเกตตอนสมัยที่เมืองนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของอุตรประเทศ
ที่ค่อนข้างจะหนาวหนาว อืมนั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ ปี 1977 ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์โอ้โหแต่เรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งที่ดีเนี่ยนอกจากเรื่องตลกแล้วก็เรื่องที่ดีเนี่ย
โทรศัพท์หยอดเหรียญ
เพลงเพราะมาก
<laughs> อย่างนี้เลย
เครื่องเสียงดนตรีดีมากเต้นแบบสุดๆเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่พี่โอเทคะแนนให้
อย่างนี้เลย นั่งดูไปนั่งอมยิ้มไปขาก็กระดิกตามเพลงไปเพลงเพราะเสียงก็ดี
อย่างมาก โอ้โหเต้นก็ดีพระเอกนางเอกคนเต้นแดนเซอร์แบบว่าสวยหล่อกันหมดเลยนะครับสุดยอดเพลงเพราะถึงเราจะไม่เคยฟังเพลงเหล่านี้มาก่อนแต่ฟังปุ๊บเพราะปั๊บเลย
อืม
นะแล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยตอนแรกพี่โอ ถ้ามันแบบว่าเรื่องเบาขนาดนั้นนะเรื่องเล็กน้อยพี่โอกาสจะให้คะแนนที่น้อยกว่านี้แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าพอดูจนจบแล้วเนี่ยไอ้สิ่งเล็กน้อยสิ่งที่มันยืดย้วยตอนต้นเรื่องเนี่ยมันมีจุดประสงค์มันทำให้คนดูรู้สึกเกิดอาการเดียวกับตัวละครอย่างเช่นผู้หญิงเบื่อผู้ชายคนนี้นะทำไมทำแต่เรื่องไร้สาระอะไรประมาณนี้แล้วเพื่อที่ตัวละครจะได้มีพัฒนาการตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี
อืม ดีดีดีฮะหนังมันอาจจะเดินอย่างที่บอกเดินเล่นจะย้วยแต่สุดท้ายพอมันจูงมันเดินเส้นเรื่องไปเรื่อยๆไปถึงตอนจบเนี่ย
มัน มีจุดประสงค์ที่ย้วย
ใช่มีจุดประสงค์ที่ย้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบอือหืออ่อนไหวแล้วก็ละเอียดอ่อนด้วยที่มันมีเหมือนเป็นธุรกิจมืดที่อาศัยเรื่องพวกเนี้ยเรื่องมินเมเรื่องผิดศีลธรรมอ่ะถ้าคุณโดนกับตัวคุณเองบ้างล่ะคุณโดนกับที่ตอนจบจบได้ดีมากต้องไปดูเองคือ
ครับ ใช่ ใช่ คนที่
เนี่ยมันเป็นเทปลับของคนสองคนก็จริงนะแต่ตอนจบมันบานไปกว่านั้นเยอะเลย
ครับ ทำอะไรเลวร้ายกับคนอื่นเนี่ย
<laughs> ใช่
พูดถึงเราก็นึกถึงไอคอนด้วยเหมือนกัน <laughs> ไปบอกว่าทำให้
<laughs> ไปดูนะ
คือเรา การ
ทำเพื่อความร่ำรวยของตัวเองทำเพื่อ
แล้วไปทำให้คนอื่นเขา
เดือดร้อน
เสียศักดิ์ศรีทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องเสีย
ใช่ใช่เอาเนี่ยเขามาเรื่องหนังนะ
ใช่ ใช่ครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้เสียศักดิ์ศรีนะมันตัวของเขาแล้วมันก็ถูกต้องที่เขาทำใน
อืม
ที่ลับที่ระโหฐานแล้วเขาทำกับคู่ของเขา
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเผยแพร่ไงแต่ถ้าเมื่อไหร่มันคือการเผยแพร่ปุ๊บมันคือการละเมิดทันทีเลยอะไรเมื่อการเผยแพร่แต่ถ้าไอนาเคนั้นนั่นคือคู่ของพระเอกแต่ในหนังอ่ะมันไปไกลกว่านั้น
ไม่ใช่เรื่องผิด อ่า ครับ นะ มัน ใช่
มันไปไกลกว่าตรงที่มันมีคน
อันนี้ตรงนี้เราไม่
มันมีคนที่ฉกฉวย
ใช่ครับ
โอกาสจากเรื่องพวกนี้แล้วมาทำเป็นธุรกิจถ้าวันหนึ่งไอ้เรื่องพวกนี้ที่เขาเอาฉกฉวยมาทำเป็นธุรกิจอ่ะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเองเกิดขึ้นกับลูกสาวเขาเองอ่ะมันจะเป็นยังไงหนังมันพาไปถึงจุดนั้นอ่ะแล้วมันกลายเป็นดีเลยจากที่แรกๆที่บอกพี่ออกย้วยหรือตลกเลอะเทอะแต่พอตอนจบ
ครับ ใช่ มัน ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆแล้วเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ระดับชาติระดับข้ามชาติระดับโลกเลยนะเพราะว่ามันมีความเป็นสากลที่ใครใครชาติไหนมาดูเรื่องนี้ก็จะเข้าถึงได้เหมือนกันหมด
มันกลายเป็นดีเลย ใช่ ใช่ใช่
แต่อาจจะเบื่อช่วงแรกๆที่มันย้วยเท่านั้นเอง นะบางทีรู้สึกจะมีคนออกจากโรงไปด้วยเพราะว่าเขาไม่อดทนจนจบนะครับ
<laughs> ก็ ใช่ใช่ถ้าออกตอนจบครึ่งแรกครึ่งหลังคนละสไตล์เลย
คนที่กดคะแนนต่ำๆเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ทนดูไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
อืมแต่ผม
แล้วยิ่งเรื่องนี้ถ้าไปเข้าสตรีมมิ่งพี่โอว่าคนกดออกนะ เพราะว่าเขาจะเบื่อช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกประมาณนั้น
<laughs> มัน คือถ้าเป็นแฟนหนังอินเดียจริงๆนะยอมรับไอ้ครึ่งชั่วโมงแรกได้นะที่เหลือคือสนุก
ครับ
อ่ะผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะครึ่งชั่วโมงแรกของอินเดียคือการปูเป็นการ
ก็ ต้องทนว่าต้องทนบางทีมันตลกตลกไร้สาระตลกน่าเบื่อไปเลย
มันปูแบบไปคนละเรื่องเลยอย่างเรื่องล่าสุดเพิ่งไปดูหนังคล้ายๆประวัติของเหตุการณ์ของอินเดียที่โรงแรมที่อะไรสักอย่างดังๆที่มีผู้ก่อการร้ายอะฮะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็เป็นทหารที่สร้างจากเรื่องจริงอ่ะในนอฟอร์นี่เหมือนกันผมดูมาครึ่งแรกเป็นเรื่องของพระเอกจีบนางเอกนะแต่พอครึ่งหลังนะกลายเป็นเรื่องของผู้ก่อการร้ายกับทหารของอินเดียที่ต้องปกป้องผู้ตัวประกัน
อืม อืม
กลายเป็นดีไปเลยกลายเป็นครึ่งแรกอ่ะครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยมันจะย้อยๆมันจะไปนอกเรื่องไปนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่พอครึ่งหลังเขาจริงจังนี่มันคือได้เลย
ครับ ก็หนังอินเดียมีดีๆแบบนี้หลายเรื่องแล้วนะครับหลอกให้เราไขว้เขวว่ามันจะไม่ดีสุดท้ายแล้วมันดีนะครับดีมากชื่อเรื่องวิกกี้วิทยาวิกกี้ชื่อผู้ชายวิทยาชื่อผู้หญิง กาโววาลาวิดีโอจำตัวสุดท้ายได้วิดีโอ ฮะ
ก็นี่แหละฮะคือ
ความยาว2 ชั่วโมงครึ่ง
ชาวราว2 ชั่วโมงครึ่งแก่เพลงเพลงไม่เยอะนะเพลงไม่เยอะแต่โดนทุกเพลงแต่โดนทุกเพลง
ประมาณ5-6 เพลงแต่ดีหมด นะครับเป็น musical ด้วย
โดนทุกเพลง บางคนบอกว่า
ก็แต่เน้นตลก
บางคนบอกว่าไม่อยากดูหนังอินเดียเพราะมีเพลงเพราะมีเต้นถ้าไม่ชอบแบบนั้นไม่ต้องมาดูแต่ถ้าชอบเรื่องนี้เต้นดีเพลงดีการันตีเลย
<laughs> มันมีอันหนึ่งที่พี่โออยากจะแอบบอกนะว่าไอ้พระเอกคนนี้เพิ่งจะดูหนังผีมาเรื่องที่แล้วนี่เองพอมาเรื่องนี้อ้าว
<laughs>
<laughs> ผมก็อ้าว
มี ครบรถครบรถครบรถ
ดูให้ถึงจบ ดูให้ถึงจบนะครับดูให้ถึงครึ่งหลังสนุกจริงๆครับก็ขอบคุณพี่โก้ครับที่รับเชิญมา ร่วมชมภาพยนตร์และพูดคุยกันในคลิปนี้
ต้องขอบคุณพี่โอต่างหากที่ชวนมาดูหนังด้วยผมก็ชอบดูหนังอินเดียอยู่แล้วแต่บางทีจังหวะโอกาสมันก็ไม่ได้มาคนเดียวโดดๆมันก็ไม่ยังไงอยู่พอพี่โอชวนมานี่มาเลยเพราะปกติก็ดูอยู่แล้วหนังอินเดียแล้วพอเห็นเรื่องนี้เป็นพระเอกที่เรารู้จักอยู่แล้วแต่จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรอีกทีนะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ราชกุมารเรา
ใช่เพราะผมดูหนังของคนเนี้ยตั้งแต่ออกเสียงยากมากเลย
หน้าตาเขา
หน้าตา
กวนๆนะ
กวนๆนิดนึงแต่ก็หล่อในแบบแฟนผมก็ยังบอกเลยว่าหล่อนะหล่อเพราะล่าสุดก็ดูสีคาน
กวนๆน่าหล่อๆน่ารักอ่ะ
White Tiger เขาเล่น White Tiger เขาก็เล่นดูสีคานดู White Tiger คือดูหนังมาหลายเรื่องมากพอมาเรื่องนี้ปุ๊บโอเคเลยพี่โอชวน
ก็เดี๋ยวรอดูสตรี2
ได้ในเมื่อลงสตรีมมิ่งเมื่อไหร่ก็ตามไปดูได้เพราะภาคแรกก็ดูแล้วโอเคฮะก็ต้องขอบคุณพี่โอนะฮะชวนมาดู
ครับ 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 ถ้าเราสองคนพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมที่มีความรู้เรื่องต่างๆก็สามารถเสริมให้เราได้พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โอตัดไปผมก็ไลฟ์ TikTok ต่อ